สวัสดีครับ ผมโน้ตนะครับ จากบริษัท Seikenhei mark วันนี้ขอ present ยางปูพื้นนะครับที่เป็นแบบปาดเรามีทั้งหมด สี่ รุ่น ลองดูเลยครับผมมีทั้งหมด สี่ รุ่น ไล่มาเลยนะครับผมตัวนี้นั่นรุ่นที่ หนึ่งนะครับเป็นแบบเป็นแบบถาด insert พลาสติกนะครับผมตัวนี้เป็นถาดตะแกรงร่องลึก หนึ่ง เซนหนาทน สามารถเก็บน้ำอยู่นะครับงานค่อนข้างดี ทั้งหน้าทั้งหลังนี่สามารถถอดตะแกรงได้ด้วยนะครับผมครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้มาดูตัวลาย Discovery นะครับผมครับ งานก็ขั้นกันดีเป็นยางพาราเช่นกันนะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับผมเป็นสายลุยสาย Off Road Ranger จัดไปตัวนี้ครับผมครับ ตัวนี้นะครับต่อไปเป็นตัว D-Max ถาดหน้า D-Max เข้ารูปตรงรูปเป๊ะ นี่ถาดหลังสำหรับ สี่ ประตูนะครับผม อันนี้สำหรับถาดตัวถาด cab นะครับผมตัวนี้เข้ารูปหมดเลยครับผมครับ ต่อไปตัวนี้เป็นตัว Eco Car นะครับ ใส่สำหรับ Suzuki Swift Honda Brio นี่ใส่ได้เป๊ะๆเลยครับผมครับ งานดีของดีต้อง Seikenhei